ไม่รู้ว่าบ้านอื่นเป็นเหมือนแอดไหมนะครับรถคันนี้นะครับหลักๆเนี่ยภรรยาเป็นคนใช้นะครับแต่ถ้าเราจับเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวต้องมีปัญหามาให้เราซ่อมแน่นอน วันนี้จับรถนะครับรู้สึกว่าแอร์ไม่เย็นแล้วก็มีกลิ่นอับนะครับพอดีมีร้านรุ่นน้องที่รู้จักกันก็เลยเอารถเข้ามาเช็คน้องบอกเอารถเข้ามาเช็คก่อนเดี๋ยวค่อยดูว่าเป็นอะไร ออกตัวก่อนเลยนะครับรถคันนี้ผู้หญิงขับมือเดียวนะครับภรรยาแอดเองนะครับก็คือขับอย่างเดียวนะไม่ค่อยได้ซ่อมบำรุงอะไรอันนี้บอกก่อนเลยเนาะแล้วก็รถเนี่ยค่อนข้างเก่าแล้วนะครับอายุประมาณ 17 ปีแล้วนะครับทางร้านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอเช็ครายละเอียดให้ก่อนนะครับต้องมีหลายขั้นตอน ระหว่างขั้นตอนการทำนะครับช่างเขาก็จะบอกนะครับว่าเขาทำอะไรกับรถเราบ้างนะครับแล้วก็มีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง วันนี้มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับช่างเขาเลยขอเช็คน้ำยาแอร์ปรากฏว่าน้ำยาแอร์มันหายไปนะครับผมช่างเขาเลยสันนิษฐานว่าอาจจะมีการรั่วเกิดขึ้นก็เลยต้องเช็คละเอียด พอไล่สาเหตุแล้วนะครับที่สายที่อะไรก็ปกตินะครับเลยต้องมาดูที่ตู้คอยล์เย็น ปรากฏว่าพอแกะออกมานี่ตกใจเลยครับนี่คือสภาพตู้คอยล์เย็นที่ใช้งานมา 17 ปีแล้วไม่เคยถูกถอดออกมาล้างเลยนะครับปรากฏว่ามันแย่แล้ว ตัวซิงค์บนตู้เนี่ยมันล้มนะครับก็คือผุหมดแล้วเนี่ยทางช่างเขาบอกว่าแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่าแอดก็เลยบอกช่างตัดสินใจเปลี่ยนเลยนะครับผมดูแล้วมันแย่จริงๆ ส่วนเรื่องกลิ่นอับนะครับทางร้านเขาพยายามหาสาเหตุนะครับพอเห็นแผ่นกรองเท่านั้นแหละโอ้โหไม่แปลกใจทำไมกลิ่นเป็นแบบนี้นะครับทางร้านก็เปลี่ยนกรองนะครับมันแถมมาในชุดอยู่แล้วนะครับแล้วก็แกะในชิ้นส่วนเนี่ยออกมาทำความสะอาด แล้วก็ถอดแผงคอยล์ร้อนที่อยู่กระจังหน้าเนี่ยครับออกมาทำความสะอาดด้วยน่าจะไม่ผ่านการทำความสะอาดมานานมาก หลังจากที่ได้ทำนะครับบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำนะและกลิ่นอับก็หายไปสำหรับใครที่อยากดูแลระบบแอร์รถยนต์นะครับก็มากันได้ที่ภิรมย์ แอร์ ไดนาโมนะไปแล้วสวัสดีครับ